นะครับก็แนะนำ ครับติดตามด้วยคุณครูนะครับบุคลากรนะใน รองวิทยา
ดีค่ะ
ติดตามด้วย คณะนัก อย่าเลียนแบบคนละกันนะครับ ย้ายประตู โอ้ย้ายตกใจย้าย โอ้โหความสามารถลงกล้องนะครับ นั่น ก็เก่งเพลงก็ม่วนนะ เวลาก็เด่นนะ ขบวนเดียวกันยาวเหยียดเลยนะครับ นะเหยียดยาวเลยยาวเหยียด
นั่งนพมาศ
พระธาตุนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็พอนะครับว่ามีพระธาตุอย่างพ่อ นะ งามพระธาตุล้ำค่า ส้มพุทธารสเลิศ
2554 นะครับ
แหล่งกำเนิดผ้าจก
ก็ปีนี้ลดกระทงของเราครับก็
ม
น้องนะครับได้รับชมนะครับการฟ้อน ระบำประตีบทองนะครับ ซึ่งฝึกสอนโดยคุณครูอุทัยทิพย์นะครับ
ใครเป็นลูกใครหลานใครฮอเนอร์
ครับผมขอเสียงปรบมือกับน้องๆโรงเรียนLONGWITTAYAครับผมครับก็ตีจบ
โอ้โหนอกจากขบวนสวยงาม นางนพมาศกันแล้วนะครับยิ่งมาทางเพชรออกมาเลย ยิ่งมาทางโคศก
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง